มีใครบางคน ที่เขาต้องการเวลา มีใครบางคน ที่เขาต้องการให้ฉันกลับมา เพื่อกินข้าวเย็น กับเขา เฝ้าโอบกอดเขา บางบางเวลา
ธาตุพนม
ขอโทษที่วันนี้ ฉันเพิ่งค้นเจอ ว่าเธอคือคนที่ฉัน ถือว่านี่
ครับ
ควรดูแลที่สุด
ถูกครับถูก
บอกคำว่ารัก ออกไปให้ดังสุดเสียง กลับได้คืนมาเพียงแต่ความเงียบงัน ฟ้ากลางคืนที่มันไร้ดาว เหงายังไงไม่เทียมเท่าทัน แต่หัวใจของฉัน ที่มันต้องการเธอ
ขึ้นบ้านใหม่วันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ
มันน่าน่าจะผิดนะ
<laughs>
น่าจะผิดเพราะว่า แกะเนื้อเอามาแล้วแต่ยังไม่ได้ฝึกร้อง
ตอนที่ไป อยู่คอนเสิร์ตลุงก็ร้องใช่ไหมครับ
ยังครับ
ลุงเข็มขัดลุงลืมคาดอีกแล้ว
อ๋อยังไม่เคยร้อง
อืม
ลงตอนไหนเนี่ย
ได้ได้ยินแว่วๆว่ามีมีเพลงขอโทษเลย
คาดด้วยลุงคาดด้วย
มีมีแต่ผม
ลุง
ไม่เคยฟังครับ
คาดด้วยตรอ
อ๋อ
ลืมว่าจะเข้าปั๊มเมื่อกี้นี้ เหงายังไงไม่เทียมเท่าทัน เสียงคลื่นซัดสา มองเห็นไกลสุดขอบฟ้า มีทะเลทุกเวลา
เสียงดีมาก
แต่บางทีไม่มี เธอ คลื่นซัดหาฝั่ง หัวใจรำคำครวญหา จากกันไปตามเว ลา จากกันให้มีสุขใจ
โอ้ลูกชายก็ส่งสติกเกอร์มารวยลุงเอ้ย
แต่ไม
โอ้มารั่วๆ
เป็นไร ไม
แสดงว่าลูกชายดูหรือเปล่า
่เป็นไร
โอมเหรอครับ
ฉันพร่ำบอก
ดูส่งสติกเกอร์ทางไลน์มาเยี่ยมเลย
โอมหรือน้ำมนต์
ให้เธอ
โอ้
อ๋อ
เข้าใจ เพราะรักจริงๆ รักคือการให้
เพลินเลย อ่า
ฉันให้ เธอ จะมีใครบ้างหนอ ที่พอเห็นใจความรักสับสนในใจเสมอ ถึงคร่ำครวญหากลับมาให้เจอ
อ๋อ
แต่พอเจอเธอต้อง
ลูกชายบอกดูอยู่ดูอยู่
อ๋อ
ยิ้มสุขใจ
พ่อเอ้ย พ่อพลลูกชายบอกว่าลูกชายโอบอกว่าดูอยู่ดูอยู่ติ้งมาใหญ่เลย <laughs> ลูกชายไว้สวดพ่อ น้องโอมดูพ่อลูก ดูน้องนะลูกเด้อ
ขอเพียงแค่ให้เธอสบาย
อ่า